สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแนทจะมาแนะนำนะคะ ภาพนะคะ ที่มันมีแสงออกมานะคะทุกคนค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เข้าไปแอปตรงนี้นะคะ Soloop นะคะ Soloop นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ภาพตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะทุกคน แล้วก็ใช้เสร็จแล้วเราก็ไปหารูปของเรานะคะ รูปของเราที่เราจะเอามาเป็นแม่แบบนะคะ เนี่ยได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะคะ ง่ายไหมคะ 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 แค่นี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ง่ายไหมคะ